ก้าวเข้าสู่ปี 2021 หลายค่ายก็จ่อเปิดตัวรถใหม่ในไทยเช่นเคยนะครับ หนึ่งในนั้นคือค่ายรถ MG โดยต้นปีเปิดฉากด้วยกระบะยักษ์หน้าใหม่กับ MG Extender Mini Change ที่จะเปิดตัวพร้อมราคาอย่างเป็นทางการ 22 มีนาคมนี้ นอกจากนี้ยังมีอีกโมเดลที่จะตามมาในภายหลัง นั่นคือ All New MG5 โฉมใหม่นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้เริ่มวิ่งทดสอบในเมืองไทยแล้ว All New MG5 โฉมใหม่ มีการเปิดตัวในประเทศจีนเป็นที่แรกในโลก ซึ่งรูปโฉมการออกแบบของตัวรถนั้น แตกต่างจากรุ่นเดิมอย่างสิ้นเชิงนะครับ ขนาดตัวถังใกล้เคียงกับ Honda Civic ซึ่งน่าจะถูกใจลูกค้าชาวไทยไม่น้อย โดยค่ายรถยนต์ MG แม้เป็นน้องใหม่ในไทยก็จริงนะครับ แต่หลายโมเดลถือว่าสามารถสร้างยอดขายได้อย่างน่าพอใจ และเป็นเจ้าตลาดบาง segment ในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น MG ZS MG HS รถยนต์นั่งอย่าง MG3 ก็เป็นอีกรุ่นที่ได้รับความนิยม ซึ่งเป็นสูตรที่ MG สามารถทำสำเร็จได้ในเมืองไทย คือการชูจุดเด่นในด้านรูปลักษณ์ที่สวยงาม ออปชั่นความสะดวกสบาย เทคโนโลยี ความปลอดภัยที่ครบครัน โดยทั้งหมดมาพร้อมราคาที่ไม่แพงไปกว่าคู่แข่งในตลาด ทำให้คำว่าคุ้มค่าเกิดขึ้นกับรถยนต์จากแบรนด์ MG ส่วน MG5 ได้ยุติการจำหน่ายในไทยพักใหญ่แล้ว อาจจะเป็นเพราะการออกแบบดีไซน์ที่ยังไม่โดดเด่นมากนัก เมื่อเทียบคู่แข่งในตลาด รวมถึงสมรรถนะและออปชั่นต่างๆ ในด้านโฉมใหม่ของ MG5 ที่ตอนนี้ออกวิ่งทดสอบในเมืองไทยแล้ว โดยภาพ spy shot ดังกล่าว เป็นของสมาชิกแฟนเพจส่งมาให้เราชม สังเกตได้จากเส้นสายด้านข้างตัวรถและไฟท้ายที่สร้างความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด แม้จะมีการปกปิดอำพรางตัวรถทั้งคัน โดยในเวอร์ชันจีน จะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร แบ่งเป็นรุ่นไม่มีเทอร์โบ ให้กำลัง 120 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิด 150 นิวตันเมตร ที่ 4,500 รอบต่อนาที พร้อมเกียร์ธรรมดา 5 สปีด ประหยัด 17.8 กิโลเมตรต่อลิตร และรุ่นเทอร์โบ ให้กำลัง 173 แรงม้า ที่ 5,600 รอบต่อนาที แรงบิด 275 นิวตันเมตร ที่ 1,750 ถึง 4,000 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด Dual Clutch ให้ความประหยัดโดยเฉลี่ย 16.9 กิโลเมตรต่อลิตร ความปลอดภัยเรียกได้ว่าจัดเต็มไม่แพ้ใคร ไม่ว่าจะเป็นคุมแรงบิดขณะเข้าโค้ง อิเล็กทรอนิกส์ช่วยการทรงตัว ระบบจอดรถอัตโนมัติ ตัวช่วยขึ้นทางลาดชัน แจ้งเตือนแรงดันลมยาง ถุงลมนิรภัย 6 จุด ตัวช่วยการขับขี่ขั้นสูง MG Pilot ได้แก่คุมความเร็วคงที่อัตโนมัติแปรผัน Adaptive Cruise Control คุมความเร็วอัจฉริยะ เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ กล้อง 360 องศาเป็นต้น สำหรับราคาจำหน่ายในจีนไม่รวมภาษีในประเทศไทย เริ่มต้น 321,000 บาท จับตาเวอร์ชั่นไทยว่าจะได้ใช้ขุมพลังใด ออปชั่นและราคาจะเป็นอย่างไร ทุกท่านคิดยังไงกับเจ้าคันนี้บ้าง คอมเมนต์แสดงความเห็นได้เลยนะครับ เผื่อคำแนะนำของท่านจะได้ยินไปถึง MG ประเทศไทย